สวัสดีครับมาพบกับ Kru Ruslan ในวิชาคณิตศาสตร์ป .5 ep1 สำหรับวันนี้ครูก็จะมาสอนเรื่องบัญญัติไตรยางศ์นั่นเองครับเราจะมาแก้โจทย์ปัญหาโดยวิธีการใช้บัญญัติไตรยางศ์นั่นเองครับถ้าพร้อมแล้วเรามาดูโจทย์กันเลย เรามาดูข้อที่1นะครับเขาบอกว่าปลากระพง2กิโลกรัมราคา500บาทปลากระพง1กิโลกรัมราคาเท่าใดนะครับสำหรับวิธีทำนะครับครูก็ได้เขียนเรียบร้อยแล้วนะครับแค่เรามาเติมตัวเลขนะครับว่าจากโจทย์กำหนดอะไรมานะครับเราก็มาดูก่อนว่าปลากระพงราคา2กิโลกรัมราคาเท่าไหร่ครับ ราคา500นะครับเราก็เขียน500บาทนะครับจากนั้นครับ เขาโจทย์ถามว่าอะไรโจทย์ถามว่าปลากระพง1กิโลราคาเท่าไหร่2กิโล500ถ้า1กิโลเท่าไหร่ใช่ไหมครับเราก็ต้องเอามาทำอะไรกันครับ ถ้าภาษาพูดก็คือแบ่งถ้าเราเอามาแบ่งครับ500เรามาแบ่งเพื่อจะดูว่า1กิโลเท่าไหร่ถ้าแบ่งในทางคณิตศาสตร์คืออะไรครับใช้เครื่องหมายอะไร ใช้เครื่องหมายหารเราก็จะได้500หารด้วย2 500หารด้วย2ได้เท่าไหร่เอ่ยครึ่งหนึ่งของ500คือ250เก่งมากครับ เราก็ตอบว่าดังนั้นปลากระพง1กิโลราคา250บาทตอบเรียบร้อยครับ ยากไหมครับไม่ยากนะครับเวลา แสดงวิธีทำนะครับ บัญญัติไตรยางศ์ก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปเรามาดูข้อที่2กันต่อ ข้อที่2จินดานำข้าวหอมมะลิ 2,000 กรัมบรรจุถุงถุงละเท่าๆกันได้4ถุงข้าวหอมมะลิหนักถุงละกี่กรัม จากโจทย์นะครับเรารู้แล้วว่าจินดานำข้าวหอมมะลิมากี่กรัมครับ มา 2,000 นะครับเราก็เขียน นะครับเราก็เขียน 2,000 ไว้ จากนั้นเขาบอกมาอีกว่า บรรจุ ถุงละเท่าๆกันได้กี่ถุงครับ ได้4ถุง เราก็มาเขียน4ถุงนะครับ ต่อไป โจทย์ต้องการถามอะไรโจทย์ถามอะไรครับต้องการทราบอะไรครับโจทย์ถามว่าข้าวหอมมะลิหนักถุงละกี่กรัมใช่ไหมครับเราก็เขียนข้าวหอมมะลิหนักถุงละกี่กรัมจาก 2,000 เอามา บรรจุใส่ถุงบรรจุทางคณิตศาสตร์บรรจุใส่ถุงถุงละเท่าๆกันก็หมายความว่าเขาแบ่งใส่ถุงใช่ไหมครับ แสดงว่าเราต้องใช้เครื่องหมายอะไรเอ่ย ต้องใช้เครื่องหมายหาร เราก็เอาข้างบนนะครับ 2,000 มาหารด้วย 4 2,000 หาร 4 ใช้เครื่องคิดเลขได้เลยครับได้เท่าไหร่เอ่ย4 5 20ตอบ500เราก็ตอบนะครับดังนั้นข้าวหอมมะลิหนักถุงละ500บาทต่ออบตเรียบร้อยนะครับ แค่นี้ครับ ถ้าทำตามขั้นตอนนะครับมันก็จะง่ายนะครับ ต่อไปครับมาดูข้อที่3ข้อที่3เขาบอกว่าสมบูรณ์ทำงาน6วัน ค่าจ้างนะครับได้รับค่าจ้าง 2,100 บาท โจทย์ถามว่าสมบูรณ์จะได้รับเงินค่าจ้างวันละเท่าไหร่ รับค่าจ้างวันละเท่าใด เราก็เขียนโจทย์ก่อนครับโจทย์กำหนดอะไรมากำหนดมาว่าได้รับค่าจ้างทั้งหมด 2,100 ทำงานไปกี่วัน 6 วัน แล้วจะได้รับค่าจ้างวันละเท่าไหร่ แสดงว่าเราต้องเอามาทำอะไรกันครับ เรารู้ว่า 6 วันคือ 2,100 เราต้องการรู้แต่ละวัน เราก็ต้องเอามา หารเราก็เอา 2,100 หารด้วย 6อ้าว 2,100 หารด้วย 6 ครับกดเครื่องคิดเลขเลยครับ ใช่ครับเก่งมากครับตอบ350ถูกต้อง เราก็เขียนนะครับสมบูรณ์ได้รับเงินค่าจ้างวันละ350ต่ออบต350 บาทนะครับอย่าลืมหน่วยด้วยนะครับ โอเคไปต่อกันเลย สำหรับข้อที่4นะครับ ข้อที่4เขาบอกว่าในการ จัดค่ายคณิตศาสตร์นะครับครู8คน ดูแลนักเรียน240คน โจทย์ถามว่าถ้าครู1คนนะครับถ้าครูแต่ละคนดูแลนักเรียนจำนวนเท่าๆกันครู1คนจะดูแลนักเรียนกี่คน อันนี้ โจทย์วิทย์นะครับ แนวทางเขาเรียกว่ารูปแบบโจทย์จะคล้ายๆกันที่กับที่เราทำ3ข้อที่ผ่านมา เราก็เขียนครับมีนักเรียนทั้งหมด240คน มีครูดูแลนักเรียน8คนซึ่ง1คนนะครับครู1คนดูแลนักเรียนเท่าไหร่เราก็เอา240ไปหารกับ8ได้คำตอบคือ30นั่นเองเราก็ตอบนะครับครู1คนต้องดูแลนักเรียน30คนต่ออบตอบ30คนนั่นเองครับ ต่อไปเลยนะครับข้อที่5ข้อที่5นะครับเขาบอกว่าชุดนักเรียน1ชุด ราคา 325 บาท โจทย์ถามว่าถ้าสมเกียรติซื้อชุดนักเรียน 3 ชุดจะต้องจ่ายเท่าใด ดูนะครับมันจะแตกต่างจาก 4 ข้อที่ผ่านมานะครับ อันนี้เขาบอกว่า 1 ชุดเขาบอกว่าชุดนักเรียน 1 ชุดราคา 325 แต่สมเกียรติเขาซื้อชุดนักเรียน 3 ชุดเขาจะต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ อันนี้เป็นการแบ่งไหมครับ ไม่ อันนี้เป็นการเพิ่มจำนวนนะครับ จากเขาบอก 1 ชุด 325 ถ้า 3 ชุดเท่าไหร่ เราก็ต้องเอามาคูณใช่ไหมครับ เราก็เขียนนะครับชุดนักเรียนราคา 325 สมเกียรติซื้อมา 3 ชุดจะต้องจ่ายเงินเอา 3 คูณด้วย 325 ได้คำตอบคือ 3 5 15 ใส่ 5 ทด 1 3 2 6 บวก 1 เป็น 7 3 3 9 975 นั่นเองครับ ใช้เครื่องคิดเลขได้เลยนะครับ ดังนั้นตอบได้เลยว่าสมเกียรติซื้อชุดนักเรียน 3 ชุดจ่ายเงิน 975 บาท ตอบตอบ 975 บาทนะครับ ต่อไปเรามาดูข้อที่ 6 กันต่อ ข้อที่ 6 ครับ เขาบอกว่าน้ำส้มคั้น 1 ลิตร ใช้ส้ม 45 ผล ถ้าต้องการน้ำส้มคั้น15 ลิตร จะต้องใช้ส้มกี่ผล นะครับ เราดูดีๆ ถ้า 1 ลิตรนะครับ จะต้องใช้ 45 ถ้า 15 จะต้องใช้กี่ ผลนะครับ เราดู 1 ลิตรใช้ส้ม 45 ผล 15 ลิตรจะใช้กี่ผล แสดงว่าเราต้องเอามา อะไร เราเขียนก่อนครับ 1 ลิตรใช้ 45 ต้องการทั้งหมด 15 ลิตร 1 ลิตรใช้ 45 15 ลิตรต้องใช้เท่าไหร่ มันเป็นการจาก1 ลิตรเป็น 15 ลิตร แสดงว่าเราเอามาทำอะไรกันครับ ใช่ ถ้าแบบนี้นะครับจำนวนที่เพิ่มขึ้นเราก็เอามาคูณ 15 คูณ 45 คำตอบคือ 675 นะครับ เราก็ตอบว่าถ้าต้องการทำน้ำส้ม 15 ลิตร ก็จะต้องใช้ส้ม 675 ผลนะครับต่ออบต675 ผลนั่นเองครับ ต่อไปข้อสุดท้ายนะครับสำหรับวันนี้ รถยนต์คันหนึ่งนะครับ ข้อที่ 7 รถยนต์คันหนึ่งใช้น้ำมัน 1 ลิตรนะครับ ใช้น้ำมัน 1 ลิตรแล่นได้ระยะทาง 13 กิโลเมตร ถ้ารถคันนี้มีน้ำมัน 32 ลิตรนะครับ จะแล่นได้ระยะทางกี่กิโลเมตร 1 ลิตรได้ 13 กิโลเมตร ถ้า 32 ลิตรได้เท่าไหร่ ได้กี่กิโลเมตรครับ เราก็มาดูก่อน 1 ลิตรได้ 13 มีน้ำมันอยู่ 32 ลิตร จะแล่นได้ระยะเท่าไหร่ เราก็เอามาทำอะไรกันครับ เราก็เอามาคูณกัน 32 คูณ 13 ได้คำตอบคือ 416 เราก็ตอบว่าถ้ารถคันนี้มีน้ำมัน 32 ลิตร ก็จะแล่นได้ระยะทางประมาณ 416 กิโลเมตร เราก็ตอบนะครับ 416 กิโลเมตรนะครับ เป็นไงบ้างครับ 7 ข้อที่ครูยกตัวอย่างให้นักเรียนมา นักเรียนพอจะทำเองได้ไหมครับ ถ้าทำได้นะครับ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์ป5 เล่ม 2 แบบฝึกหัดที่ 4.2 หน้า 5 ถึง 6 นะครับ หน้า 5 กับหน้า 6 นะครับ ส่งในไลน์กลุ่มเลยนะครับ ครับ สำหรับวันนี้ Kru Ruslan ก็ต้องลาไปก่อน เจอกันใหม่ EP หน้านะครับ สวัสดีครับ